สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่ปฏิภาณ Channel นะครับวิดีโอนี้นะครับผมอยากจะมาแนะนำ ซี เอส เอส Framework ที่เป็น Utility First นะครับที่เหมือนกับ TailwindCSS นะฮะอีกเจ้าหนึ่งนะครับมาให้ทุกคนเนี่ยได้ลองใช้งานกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เขาบอกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะครับจาก Tailwind นะครับซึ่งตัวนี้น่าสนใจมากนะครับก็อยากจะพาทุกคนมาดูว่ามันน่าสนใจยังไง แล้วก็เผื่อว่ามีคนเนี่ยสนใจก็อยากจะแนะนำว่าลองไปใช้งานกันดูได้นะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีพื้นฐาน TailwindCSS มานะครับแทบจะไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยเพราะว่ามันเหมือนกันมากนะครับผมก็เดี๋ยววันนี้จะพามาดูกันนะครับว่ามันมีดียังไงนะครับ โอเคครับทุกคนก็มาดูกันเลยนะครับ เจ้า ซี เอส เอส Framework ตัวนี้นะครับ มีชื่อว่า WindiCSS นะครับ ก็นี่ครับตามนี้เลยนะครับ ทุกคนสามารถเข้ามาที่เว็บไซต์ windy c s s dot org นะครับ นี่นะฮะ WindiCSS Next Generation Utility First ซี เอส เอส Framework นะครับผมอ่าซึ่งตัวเนี้ยมันมีความน่าสนใจอย่างมากนะครับ เพราะผมไปอ่านอ่ารายละเอียดข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเจ้า WindiCSS เนี่ยมีความเร็วมากกว่า TailwindCSS นะครับผมอ่าตรงนี้แหละสิ่งสำคัญเลยก็คือความเร็วเนี่ยนะครับนักพัฒนาจะชอบมากนะครับว่าเฮ้ยตัวไหนมันเร็วก็คือน่าสนใจนะครับอ่ะทีนี้เนี่ยมาดูนะครับนี่คือจะเป็นอ่าสปอนเซอร์นะครับผมแล้วก็จะมีตัวอย่างนะครับให้เราดูเห็นไหมว่าลักษณะคลาสเนี่ยนะครับก็มันจะเป็น utility ใช่ไหมเหมือนกับใน Tailwind เลยเห็นไหมฮะอ่ะถ้าทุกคนมีพื้นฐาน Tailwind มาเนี่ยสามารถที่จะใช้งานได้เลยนะครับไม่ต้องเรียนรู้อะไรเลยนะครับผมอ่ะนี่ฮะทีนี้มาดูกันนะครับมา get started กันนะครับ WindiCSS is a next generation utility first ซี เอส เอส framework นะครับเขาบอกว่าถ้าเกิดเรามีความคุ้นเคยกับ TailwindCSS มาเนี่ยนะครับก็ตรงนี้เขาบอกว่าให้ลองคิดว่าไอ้เจ้า WindiCSS เนี่ยนะครับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งนะครับที่เราสามารถใช้แทน Tailwind ได้นี่ฮะตามนี้เลย provides faster load times นะครับแล้วก็เรายังสามารถนะครับใช้งานร่วมกับ Tailwind เวอร์ชัน สองจุดศูนย์ ได้ด้วยนะครับแล้วก็จะมีพวกฟีเจอร์เจ๋งๆ อีกมากมายเลยใน WindiCSS นะครับทีนี้คำถามนะครับก็คือนี่เลย เดี๋ยวซูมเข้าไปใกล้ๆนิดหนึ่งนะครับ why WindiCSS นะครับหลายคนอาจจะมีความสงสัยผมก็เป็นอีกคนหนึ่งที่สงสัยนะเวลาที่จะเรียนรู้อะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องตั้งคำถามก่อนว่าทำไมถึงจะต้องใช้งานเทคโนโลยีตัวนั้นนะครับอ่ะมาดูกันว่าทำไมถึงต้อง WindiCSS นะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะมี quote นะครับของนักพัฒนานะครับที่มันเป็นแรงบันดาลใจนะครับให้เขาเนี่ยสร้าง WindiCSS ขึ้นมานะครับอ่านี่นะฮะก็คือเขาบอกว่าเวลาที่เขาเนี่ยทำโปรเจกต์นะครับแล้วโปรเจกต์มันมีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับแล้วมันก็จะมีcomponent เยอะใช่ไหมนะครับทีเนี้ยเวลาที่มันมีการ compile เนี่ยนะครับระยะเวลามันอยู่ที่ประมาณ สาม วินะครับแล้วก็ hot update เนี่ยก็จะใช้เวลามากกว่า หนึ่ง วินะครับตอนที่เขาใช้ TailwindCSS นะครับอ่ะเนี่ยตรงนี้มาดูว่าผู้สร้างนะครับก็คือ คนนี้นะครับผม พูดง่ายๆเลยเขารู้สึกว่ามันช้านะ พอใช้ Tailwind ซี เอส เอส นะฮะเขาก็เลยคิดว่าเออ มันจะมีวิธีที่จะทำให้เร็วขึ้นได้ไหมนะครับเขาก็เลยสร้าง Windi ซี เอส เอส ขึ้นมานะครับผม โอเค ประมาณนี้อันนี้คือความน่าสนใจของมันนะครับ เพราะว่ามันเร็วกว่า Tailwind ซี เอส เอส นั่นเองนะครับ ทีนี้มาดูนะครับพื้นฐานการใช้งานนะครับผม เขาบอกว่า all utilities of Tailwind ซี เอส เอส are supported in Windi ซี เอส เอส without any extra configuration นะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยนะครับ ถ้าเกิดว่าทุกคนมาจาก Tailwind ซี เอส เอส สามารถที่จะเริ่มใช้ได้เลยนะครับ เห็นไหมอ่ามาดูกัน you can use utility classes in your components and style sheets as usual นะครับอ่าเห็นไหมเนี่ยเหมือนกันเลยนะนะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของการติดตั้งนะครับ ผมอยากรู้ว่าเราสามารถติดตั้งนะครับ ด้วยอะไรได้บ้าง อ่า ตรงนี้ครับ Windi provides first class integrations for your favorite tools นะครับ ตรงนี้บอกเลยว่าน่าสนใจเพราะว่าผมเห็นนะครับเจ้า Vite และถ้าใครใช้ Vite เนี่ยก็ยิ้มเลยนะครับ เพราะว่าสามารถใช้ Windi ซี เอส เอส ได้เลยนะครับผมนี่นะฮะ support ตามนี้เลย build tools นะครับ Vite Webpack Rollup Post ซี เอส เอส แล้วก็ในส่วนของ ซี แอล ไอ ของเขานะครับ แล้วก็ Framework ครับสามารถใช้นะครับกับ Nuxt Vue Gridsome Svelte นะครับผม ก็ตรงนี้ครับ ใครที่เขียน Vue.js เนี่ย แล้วก็ Svelte นะครับ บอกเลยว่ายิ้มหน้าบานนะครับ เพราะว่าสามารถใช้งานใน Framework ตัวนี้ได้นะครับผม แต่ตรงนี้ไม่มี React.js นะครับ กับ Angular แต่ผมคิดว่าน่าจะใช้ได้นะ หรือเขาไม่ได้ใส่ไว้นะครับผมอ่ะจากนั้น Editor นะครับ ก็สามารถใช้ใน วี เอส Code WebStorm นะครับ เอ พี ไอ ก็คือ JavaScript นะครับผม โอเคนะครับ ทีนี้มาดูอ่ะการ config ต่างๆนะครับ config file อะไรพวกนี้นะครับ จริงๆก็อันนี้ไม่ต้องพูดอะไรมากเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับนักพัฒนานะนะครับ อ่ะประมาณนี้นะครับผม อันนี้ก็คือจะเป็นวิธีการที่ถ้าเกิดทุกคนเนี่ยจะย้ายจาก Tailwind มา Windi นะครับ ก็สามารถทำตามได้ตามนี้นะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของฟีเจอร์ครับ ตรงนี้ก็จะมีเยอะแยะมากมายนะฮะ ตามที่เขาบอกเลยว่า Windi ซี เอส เอส เนี่ยนะครับ เราสามารถใช้งานร่วมกับ Tailwind ซี เอส เอส เวอร์ชันสอง ได้นะครับผม แล้วก็นอกเหนือจากนั้นเนี่ย มันก็จะมีฟีเจอร์อะไรเพิ่มเติมที่จะช่วยให้การทำงานของเราเนี่ยนะครับ มันแบบว่ามีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นประมาณนี้นะครับ อ่ะนี่ฮะ ก็มาดูนะครับ อย่างเช่นตรงนี้ก็ value auto infer นะครับผม ก็คือสามารถใช้ syntax แบบนี้ได้นะครับ variant groups นะครับผม responsive design นะฮะ อันนี้ฟีเจอร์เพิ่มเติมมานะ important prefix นะฮะ อ่า สามารถใช้เป็นตัวนี้ได้นะครับผม ก็คือเหมือนกับเราใช้ important ใน ซี เอส เอส นะครับผม อ่า มี shortcuts นะฮะ โอเค มี dark mode ด้วยนะครับ มี อ่า right to left นะครับ นี่ มี directives นะครับผม ประมาณนี้นะครับ ซึ่งก็เยอะแยะมากมายนะครับ ทีนี้ก็มาดูในส่วนของ integrations นะครับ ก็คือเราสามารถใช้งานร่วมกับเครื่องมือต่างๆ ได้ เห็นไหม อันนี้แน่นอนผมเชื่อว่าหลายๆ คนเนี่ยน่าจะใช้เป็น Vite.js กันแล้วนะครับ ทุกวันนี้นะ เพราะว่ามันดีนะครับ เนี่ย ก็สามารถใช้ Vite.js นะครับ แล้วก็ติดตั้งเจ้า Windi ซี เอส เอส ได้เลยนะครับผม อ่ะ นี่ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งนะครับ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็ทำการ config อะไรต่างๆนะครับ ก็ทำไม่ยากนะ ใครที่ เขียนโค้ดเป็นอยู่แล้วก็น่าจะทำเป็นนะครับอ่ะก็ตามนี้เลยนะครับวิดีโอนี้เป็นวิดีโอที่อยากจะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักนะครับว่ามันมี ซี เอส เอส Framework ที่เป็น utility first นะครับอีกตัวหนึ่งอีกเจ้าหนึ่งนะครับสำหรับคนที่อยากจะลองเปลี่ยนนะครับจาก Tailwind นะฮะมาใช้งานเป็น WindiCSS นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าไม่ต้องเรียนรู้อะไรใหม่เลยนะครับตามที่ผมให้ดูนะครับเพราะว่าเจ้า utility class อะไรของเขาเนี่ยมันใช้เหมือนกับใน TailwindCSS เลยนะครับก็จะทำให้ประหยัดเวลาในการเรียนรู้ได้เยอะมากนะครับเพราะว่าไม่ต้องมาเริ่มต้นใหม่นะครับนักพัฒนาสาย Vue.js อะไรเงี้ยนะครับก็สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับโอเคครับก็ประมาณนี้นะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วรอติดตามชมวิดีโอตอนต่อไปนะครับและเจอกันวิดีโอหน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ สำหรับท่านใดนะครับที่ต้องการสนับสนุนช่องปฏิภาณเพ็งเผานะครับทุกคนสามารถสนับสนุนผมได้นะครับเพียงเดือนละสามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับก็จะเป็นส่วนช่วยเหลือเป็นกำลังใจให้ผมนะครับได้ผลิตคอนเทนต์ดีๆเนื้อหาดีๆแบบนี้ต่อไปนะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมนะครับขอให้ทุกคนมีความสุขกับการเรียนรู้ครับผมแล้วเจอกันครับ